โดยล่าสุดครับในวันนี้ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้มีการจัดขบวนเรือทางทะเลอันดามันนำหมู่ธงตราสัญลักษณ์ เจ็ดสิบสอง ผืนเพื่อที่จะประกอบพิธีส่งมอบธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งต่อให้จังหวัดภูเก็ตครับ วันนี้ครับในช่วงของเวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับที่บริเวณท่าเรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ครับนายสมชายหาญภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ได้นำหัวหน้าส่วนราชการรวมไปถึงพสกนิกรกว่า หนึ่งร้อย คนจัดขบวนเรือครับนำธงตราสัญลักษณ์จำนวน เจ็ดสิบสอง ผืนงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านทางทะเลอันดามันโดยใช้เรือนะครับในการเคลื่อนขบวนธงตราสัญลักษณ์จากบริเวณท่าเรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ไปยังบริเวณท่าเรือวิสิตพันวาตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะมอบให้กับจังหวัดภูเก็ตครับต้องบอกว่าจังหวัดกระบี่นะครับเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีการจัดขบวนเรือนะครับธงเคลื่อนธงตราสัญลักษณ์ทางน้ำครับ ขณะที่บรรยากาศที่บริเวณท่าเทียบเรือวิสิตพันวาครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตครับนายโสพลสุวรรณรัตน์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและก็หัวหน้าส่วนราชการก็ได้รับมอบธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติจากจังหวัดกระบี่นำโดยนายสมชายหาญภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ซึ่งก็ได้ใช้นะครับเรือในการเคลื่อนขบวนธงตราสัญลักษณ์จากท่าเรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ผ่านมายังทะเลอันดามันครับมาที่บริเวณท่าเรือวิสิตพันวาตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้นำขบวนเรือนะครับขอไปครับขบวนธงถือธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติไปยังศาลากลางจังหวัดภูเก็ตโดยผ่านเส้นทางวิ่ง เดินวิ่งปั่นนะครับจำนวน เก้า จุดซึ่งขบวนก็จะมีข้าราชการประชาชนรวมไปถึงนะครับร่วมกันเดินวิ่งปั่นไปยังศาลากลางจังหวัดภูเก็ตรวมระยะทางกว่า สิบสองจุดเก้า กิโลเมตรครับแล้วก็ผ่านไปยังค่ายมวยเกียรติกำไลหยกโรงเรียนบ้านอ่าวน้ำบ่อตรงข้ามบิ๊กซีมินิสาขาบ่อแร่แยกกวางตุ้งตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตจากนั้นนะครับก็จะวิ่งผ่านไปยังย่านเมืองเก่าภูเก็ตผ่านสวนเฉลิมพระเกียรตินวมินทรา เจ็ดสิบสอง พรรษาหรือว่าลานมังกรนะครับแล้วก็ไปที่แยกธนาคารชาร์เตอร์ผ่านร้านเฟรมบาร์ครับแล้วก็นำธง กลับมาเก็บรักษาไว้ที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตก่อนที่จะมีพิธีเฉลิมธงตราสัญลักษณ์ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้ครับโดยในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะจังหวัดภูเก็ตจะมีการส่งมอบธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติให้กับจังหวัดพังงาที่บริเวณจุดกึ่งกลางสะพานสารสินอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตต่อไปครับ
ทั้งนี้ค่ะจังหวัดภูเก็ตก็ยังได้มีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจ การฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติรวมทั้งการเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์และการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อให้ทุกภาคส่วนในพื้นที่จังหวัดนะคะได้มีส่วนร่วมในการแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการปฏิบัติบูชาโดยน้อมนำแนวทางในเรื่องของการดูแลสุขภาพพลานามัยในการที่จะออกกำลังกายผ่านกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่กระทรวงมหาดไทยได้มีการดำเนินการจัดขึ้นค่ะ และเมื่อวานนี้นะคะนายสมชายหาญภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยส่วนราชการทหารตำรวจและประสบนิกรชาวจังหวัดกระบี่กว่า ห้าร้อย คนร่วมกันเดินวิ่งปั่นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีในโอกาสมหามงคลของคนทั้งชาติตามเส้นทางถนนสายเพชรเกษมผ่านอำเภอเหนือคลองค่ะเข้าสู่อำเภอเมืองกระบี่ไปยังศาลากลางจังหวัดกระบี่และในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางจังหวัดกระบี่ได้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์ค่ะโดยมีการจัดนิทรรศการนะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับพระราชประวัติแล้วก็พระราชกรณียกิจรวมไปถึงการฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยณบริเวณลานด้านหน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่ค่ะ
และก่อนที่จะส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ต่อมายังจังหวัดกระบี่นะครับในก่อนหน้านั้นทางด้านของนายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังก็ได้นำขบวนธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เคลื่อนขบวนออกจากศาลากลางจังหวัดตรังครับไปยังบริเวณหน้าโรงเรียนตรังคริสเตียนศึกษาและบริเวณหน้าสนามกีฬาทุ่งแจ้งอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับโดยมีนายสกลดำรงเกียรติรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนต่างสวมใส่เสื้อสีเหลืองตราสัญลักษณ์ เจ็ดสิบสอง พรรษาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันครับ